สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Nackseeyou เหมือนเดิมทุกคน วันนี้มันมีปืน skin เข้ามาใหม่นั่นคือ skin ปืนไบซอนหรือว่าไบซันนั่นเองครับผมมันเป็นตู้มาการันตี8ทีแต่ว่ามีกล่องให้ด้วยนิดหน่อยแต่กล่องน่ายังไม่มาขายหรอกสำหรับ skin ปืนที่ผมยังไม่เคยมีสักชิ้นเลยนะผมไม่แน่ใจว่าใครมีหรือยัง skin นี้แล้วก็มี skin G36 G36 ก็มีแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี skin นะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาลองสุ่มดูว่าการันตี8ทีเกลือเนี่ยมันจะให้เกลือเราอีกหรือเปล่าวันนี้ก่อนไปรับชมคลิปแล้วก็ก่อนไปรับชมการสุ่มก็ฝากวันนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับที่สำคัญวันนี้ฝากเพจซื้อขายในช่องทาง Facebook Fanpage ไว้เหมือนเดิมแล้วก็ไปดูเอาละทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มการสุ่มผมจะเอาไอ้ตัวนี้ออกนี่บัตรไอ้ที่เรียกบัตรไปแล้วบัตรกองไฟกับบัตรตาล่าไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมเอาออกไปเลยแล้วก็หมุน9เพชรไปเลยครับฟูไม่ต้องถามอีกผมบอกเลยว่าตู้นี้มีแต่ล็อกนะครับผมออกก่อนคือไม่ใช่ Free Fire นะสุ่มๆไปเลยไม่ต้องรีรอไม่ต้องลีลากดสุ่มไปเลยนี่เป็นไงโอ้โหอาหารหมา199เพชรครับราคานี้นั่นไง299ต้องมาตกที่กล่อง skin ปืนอยู่แล้วโอ้โหได้มา3วันทดสอบงานแต่ก็แพงชิบหายเลย300กว่าเพชรเลยแม่งอ่ะ399ผมคิดว่าน่าจะออก G36 ไม่ก็ออกตัวเนี้ยมันก็มีแค่2อันสุดท้ายแล้วนะนี่399เพชรสำหรับใบสัตว์อุ้ยคุณคือผู้ถูกเลือกได้รับรางวัลใหญ่ในการหมุนครั้งที่7ดวงกำลังมานี่ทุกคนดูไว้นะครับผมอันนี้คือขนาดมันบอกว่าดวงกำลังมานะนี่คือถ้าดวงกูไม่มากูจะเป็นยังไงวะเนี่ยแม่งอ่ะนี่ได้มาแล้วผมสำหรับใบสัตว์ของเราวันนี้นะพระเอกของงานเดี๋ยวผมจะใส่ใบสัตว์เนี่ยเตรียมสุ่มทีมปรับ skill แล้วก็ลุยเดี๋ยวผมเปลี่ยน skill ก่อนให้มันเป็น skill ลั่นนะเพราะว่าผมต้องการลั่นเยอะๆไอตัวไบซันเนี่ยมันค่อนข้างจะยิงแบบอืดๆอยู่ลั่นรัวๆไปเลยนี่ไปมาละ take 4 8 9 10 12 20ครับผม30นะครับตอนนี้กับการที่มาเล่นไบซันของเราพื้นที่อะไรวะเนี่ยโอ้โหเบเกอร์ชิบหายละอุ้ยเวกเตอร์โอ้ยมันโออะไรวะเนี่ยไอ้หลายก็จะตายแล้วไม่นะไม่นะไม่สาหร่ายก็จะตายไอ้หลายก็จะตายไอ้หลายก็จะตายอย่าตายอย่าตายอย่านะอย่านะไอ้ลายเอายาไปพันอยู่ในวงชุบเลยน้องรอยิงรอยิงนั่นแหละสวยตั้งไอ้วอออกขวาไกลๆก็ได้นะหนึ่งก้อนเนี่ยขอบขวาวงเลยเอ้ยมันไม่เห็นไม่เห็นช่างมันเฮ้ยมันตาถั่วมันตาถั่ว
ไม่มีไอวอลไม่มีไอวอลไม่มีไอวอล
ไม่มีไอ้วอด้วยโอ้โหอย่าไปยิงเรียกมันอย่าไปยิงเรียกมันแค่นั้นพอแค่นั้นพอ
นั่นเห็นไหม มันเป็นนั่นน่ะพี่มันได้ปืนมันยิงเลยอะ
มันเป็นก็มันก็เป็นพี่ก็บอกแล้วมันเอ้ยมันมาแล้ว เอาให้ได้ เฮ้ยเอ้ยไอ้ตามไปหลบก่อนหลบก่อนหลบ
ไอวอลไม่มี
เอาซ้ำไงซ้ำศพมันจะได้แบบไอ้วอไงเวลามันตายอ่ะ มันมีอะไรบ้างศพมันมีอะไรบ้างเว้ยพี่ได้ไปสั่นแล้วพี่เกิดพี่ได้ไปสั่นเลยที่มาลืม เอาละ มันอยู่ไหนวะเฮ้ยอยู่ตรงนั้นไอ้ไหลพี่กำลังไปช่วยน้อง
โอ้โหพี่
อุ้ย
มันทอก้อนนะ
พอก้อนเหรอมันตึงไหม
สองตัวเลย
สองตัวด้วย
พี่เห็นตัวเดียว
โอ้ยจะยิงหัวไม่โดนหัวตัด
มาดีอะดี
เอาดิก็มาดิฮุกฮุกเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นกระสุนจะหมด
มันปั๊มยาอยู่ เอ้ยดาว พี่มาอีกตัว
กระสุนจะหมดอะไร
คือกัน
เอ้ยมาดิน้องก็มาดิน้องเออโอ้กูรอดได้ยังไงวะเนี่ยแม่งเอ้ยโอ้ย รอดมาได้แม่งฟุกโดนหัวเมื่อกี้มันพี่ตายแล้วเนี่ยเกือบไปแล้วแล้วปืนเราแม่งก็กระจอกเลยเนาะใบสันเนี่ยแม่งอ่อนด้อยมากนะครับ
แล้วเจอกอดสีไม่ตายอ่ะ
เออยิงไม่เข้าเลยอ่ะแม่งแค่เมืองเดียวที่เกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้วเนี่ยไอ้ตายเนี่ย ดีนี่เราแบบใส่ชุดตรงชุดไฟมันตึงไงคือเรามันตึงไงที่มันผ่านมาแค่วอร์มๆนะรอบนี้เอาจริงนิดนึง เก็บกระสุนมาก่อน
ไม่เอาโค้ดมาฝากหนูบ้างอ่ะ
อ๋อไม่มีครับแต่เราจะได้โค้ดหรอ
โอ้มันหมดเขตไปแล้ว
เออใช่มันเติมไม่ได้แล้วดิมันต้องเล่นไอดีพี่อย่างเดียวแล้วแหละพี่ว่านะ
400 พอ400พอ
ฮะอ๋อโอเคโอเคโอเคพี่กดผิดพี่ไปซื้อตาลาดต่างหากเฉยเลย มันชื่ออะไรวะเทพพิทักษ์โอ้โหอยู่ท้ายมือนู่นเลยอ่ะไปเลยบ้านเราไปจัดการไปเลยไหมอุ้ยแต่มันดูเหมือนว่ามันจะวิ่งขึ้นมาหาพี่ด้วยนะเนี่ย พี่ไปดักอยู่บ้านแอลดีกว่า ขับรถไปรออุ้ยมันมาจริงว่ะคนดูดูดิ มาแล้ว มันกำลังแบบวิ่งขึ้นเนินมานะครับ มาขึ้นมาเลยไม่ได้กลัวอยู่แล้วใบสั่นพี่มันตึงพี่บอกให้ หรือว่ามันชุบเพื่อนมันวะ หรือว่ามันก็ไม่กล้าขึ้นมาเหมือนกันนั่นน่ะ ใช่ไหมขึ้นมาไหมโอ้ยมันชุบนี่มา เอาละเองเข้าทางพี่เลย ไปไหนวะน่ะ มันวิ่งไปไหนวะ ออกซ้าย ออกซ้ายโกดัง ต้องลองปล่อยดูว่ามีกี่ตัวนะครับ อ๋อมันอยู่ในโกดัง ชึบชึบชึบ อยู่ในโกดังหนึ่งตัว หรือว่าสองตัวก็ไม่รู้ ฮะใบสั่นกู ทำงานไหนลูกพ่อเฮ้ยนู้ไงโอ้มันไม่มีปืนอ้าวบาดเจี๊ยบ อ้าวอยู่ตรงนี้ ไอเทพพิทักษ์ มาจากไหนวะเนี่ยคนเดียวทำแบบรับล่อๆตอนนี้มันรับล่อๆแถวนี้นะพี่ว่าใบสั่นนี่เป็นปืนที่ยิงดีมากเลยนะในระยะจูบๆเนาะแต่แบบระยะกลางๆนี่คือแบบมันแบบยิงยากมากเลย
เล่นที เล่นทีสี่ได้อะถ้าเล่นทีสี่
เออ แบบอัดตัวดีมากเลยแต่ถ้าแบบเจอเกาะหนาก็ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่เฮ้ยอยู่
มีตัวลงพี่เนทก็ดังก็ดัง
ข้างหลังเหรอ
ใช่ใช่ใช่
พี่กำลังจะบอกว่าบ้านแอลข้างหน้าแล้วก็มีคนเหมือนกันนี่ไง โอเค เอาออกไปก่อนเลยแล้วกัน เอ้ย M14 ไว้ก่อนครับยิงเนินไปก่อนแล้วกัน
เจ็บ
ตรงไหนวะโกดังตรงไหนวะ
ตัวโดดใหม่อ่ะไอ้หลังโกดัง
ตัวโดดใหม่เหรอมันก็ไม่มีปืนเลยดิงั้นอะ ไหนอะ
ตาย
โอ้โหตายเลย
ไม่มีรถมา
เฮ้ยพี่เอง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 
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวมันเจอเดี๋ยวมันเจอโอ้เก็บกูตายโอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้ไรช่วยหน่อยพี่เอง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 มอบมอบมอบยิงด้วยวอยิงด้วยวอ
เอ้ย
มันเยอะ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  โอ้ยวอเกือบหมดเลย ต้องเอามันออกไปก่อนตัวไกลดาวตัวไกลดาว โอ้ยมันมีเพื่อนอยู่ตรงต้นมะพร้าวด้วย ตัวข้างหน้าเจ็บตัวข้างหน้าเจ็บ ไม่เจ็บอยู่วะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
สวยพี่เหลือตัวไกล
นี่ดาวตัวนี้ดาว ตัวไกลสองตัว เออจะไปหาเพื่อนมันเหรอ
ใช่ ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวยสวยสวย เออหมดตีหมดตีก็มา ดิคุก
Oh my god.
อ๋อมันข่อยมาชุบเพื่อนมันได้แล้วนี่ว่าเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้นะก็ดูเดี๋ยวพี่ว่าเราน่าต้องไปเล่นกับเมืองหน้านี่ต่อเนี่ยเมืองไอ้ตัวซ้ายมือในโพชินกเนี่ยมันชุบกันด้วยโรงงานอ่ะ เดี๋ยวกลับแว้นไปเลยเดี๋ยวพี่พาแว้นหาไป แว้นดีกว่าแว้นดีกว่า มา เอาละ
โอ้รถเขียว
รถซิ่งรถซิ่งรถซิ่ง
ตีนไม่ตีนข้างหลัง
โอ้ยตีนตีนตีน อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้ตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิมเดี๋ยวมันเจอไอ้เขียวพี่แน่สีเขียวนี่ต้องเป็นคาวาซากินินจานะฮะเอ็งเจอพี่แน่ไอ้หนุ่ม
ของมันเก็บของ
ตรงนี้เหรอ เห็นแล้ว
ใช่
แวบแวบ รอบนี้เรายังไม่ได้ซื้อตาล่าสังหารเลยเนี่ยเพิ่งซื้อตัวนั้นตัวเดียวเอง เดี๋ยวแวะมาดูก่อนมันมีวงชุบขึ้นไงทุกคนตอนนี้ ขอแวะดูก่อนหน่อยดิ มีไหมโรงงานถ้าไม่มีโรงงานก็เดี๋ยวแวะซื้ออันนี้เลยตาล่าสังหารที่โรงงาน เฮ้ยขวามือบนเขาพี่ไดินเสียงปืน
เฮ้ยทำไมไม่ได้ยินไกลจังอะ
ฮะ
ไม่ได้ยินเลยนะ
มัน น่าจะเป็นเสียงบั๊กหรือเปล่า พี่ยินเสียง M8 ยิงเมื่อกี้ ถ้าฟังไม่ผิดนะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงข้างล่างนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยพี่ ตกรถตกรถ
ไม่ตกไม่ตก อยู่ไหนอยู่ไหน
ข้างล่างสองตัวเลยพี่แน็ก
ให้มันดันมาให้มันดันมาให้มันดันมาปล่อยให้มันดันมา
ตรงหิน
อุ้ยสามตัวไอ้ลายสามตัว
โอ้เจ็บ
ต้องเอาออกก่อนต้องยิงให้มันล้มก่อนซื้อเวลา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  ลายจ่อยวอลายจ่อยวอโอ้ยพี่ดาวลายระวัง ลายข้ามมันเลย ลายค่อยต่อยวอลลงมาก็ได้เติมยาก่อนเติมยาก่อน อุ้ยมันจะจ่อยวอพี่ว่ะ ชิบหายแล้วพี่แบบตั้งไอ้วอสูงเกิน ไอ้ลายไอ้ลายขับรถเข้าวงไปชุบเลยนู่นน่ะพีคนู่นน่ะมอไซค์มีมอไซค์มีไม่เอามอไซค์ไปวะ
ไปเลย จะตาย ตัวใครอ่ะ
หลบเสาไงหลบเสาไงโอ้จบจัดเลยว่ะแม่งเอ้ยอุตส่าห์พี่จะซื้อเวลาให้มันแบบชุบกันแล้วแบบเอาใบตัดเข้าไปยิงชาร์จมันไงเสียดายมีถ้าใช้ M14 ที่จะหมดตี้ไปแล้ว ไปรอสาหร่ายชุบแล้วกัน
สโคปอะเมื่อกี้ปืนไปที่อื่น
ทำไมอ่ะ มันได้ใบสั่นอยู่แล้วแหละพี่ว่าเพราะพี่เกิดมาพี่ได้ใบสั่นแน่นอนแต่ประเด็นคือตอนนี้ไม่มีของอย่างอื่นเลยถ้าไม่เอาของเดิมไง โอ้ยบินถึงบินถึงไอ้หลายบินถึงอยู่ เดี๋ยวพี่บินออกไปดูพี่บินออกไปดูก่อน พี่ยิงศพเพื่อนมันไว้ด้วยศพหนึ่งไง มันเอามอไซค์ไปเปล่าวะ อุ้ยมันไม่เอามอไซค์ไป แจ๋วเลยอย่างเงี้ย อ้าวไอ้หนุ่มเองคิดผิดอะไรที่เองไม่เอามอไซค์พี่ไปเขาเรียกว่านี่มันเลี้ยงแบบเลี้ยงฉลามไม่ได้ตอนเนี้ย ไม่ชินเลยว่ะไม่มีกองไฟแล้วแบบไม่ค่อยชินเลยอะ แป๊บนึงเก็บของกันนี่เอาใบสั่นไปเลยไหมสองกระบอก M14 ไม่เอาแม่งละ ไม่เอา M14 แล้วครับเอาแค่ใบสั่นพอครับผมสองกระบอกไปเลยนี่ ถอยรถมาแล้วก็ขับรถไปเก็บของมันเพื่อดูดไอวอลนะเขาดู แฟบดูดไอวอลมาขึ้นมาเป็น5ก้อนนะครับผมหมวกตัวนี้น่าจะหลุดว่ายิงหัวไปเมื่อกี้เราใส่แค่หมวกหนึ่ง อุ้ยวงอย่างไกลเลยไร วงไกลจัด หน้าพี่มันมี airdrop ตกอ่ะเดี๋ยวพี่แวะไปลงเอา airdrop ก่อน เนี่ยมาดักบ้าน L มาดักบ้าน L ไอหอยไอหอยไม่ใช่ไอหอยไออะไรไว้ลายมาเร็ว ไอหอยเฉยเลย นี่ไง มันกำลังวิ่งมาตีนี้แหละไอลายตีนี้ตีนี้
มันเป็นไหม
เป็นอย่าเพิ่งเปิดมันนะมันจอดรถก่อนจอดรถก่อน
มันมาแล้วพี่มันมาแล้ว
ใช่ใช่อยู่บนบ้านก็มีอยู่บนบ้านก็มี เออ
Killing spree. เล่นเอดับปะวะ
อะไรนะ
พี่บนบ้านสองตัว
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เคลียร์เดี๋ยวพี่รีเลือกก่อน เซตระเบิดไหมเซตระเบิดไหมพี่ว่า
ไม่มีระเบิด
พี่เซตเองพี่เซตเอง อุ้ยอ้าวมันอยู่กับระเบิดพี่ แล้วมันก็ตายวงเหรอ
ยัง พี่มันมาแล้วพี่
ตรงไหนวะ
เจ็บข้างนอกบ้าน
อ๋อเห็นแล้ว
อุ้ยตัวบนบ้านบ้าน L มี
หมดตัวนี้หมด
บ้าน L เจ็บ
มันแอบยิงมามันแอบยิงมาอุ้ยวงแรงจัดเลย
บ้าน L บ้าน L บ้าน L
ไอ้ลายมีเครื่องดีดปะเนี่ย
มี
รถสปอร์ตอยู่ไหนวางหลบหน่อยเอาไว้ดีดหน่อย
มันดีดหนีแล้ว
โอ้โหลายอยู่ได้ลายอยู่ยังไกลไม่ถึงเรามีเครื่องดีดไหม
มีสิเนี่ยมาดิเนี่ย
วางเลยวางเลยเออ ดีเลยดีเลยเอาไปตรงไหนดีวะ กลางดงตีนเลยเหรอใจเย็นๆ
รออะไร
โอ้ยแล้วดีไม่ขึ้นโอ้โหไม่ดีไม่ขึ้นด้วยเอ้าสวยตรงเนี้ยตัวนี้ไม่สวยเอ้ยไอ้ชั้นลอยมีอะไร ระวังพี่ปล่อยโดนให้
ไหนอะชั้นอะไรนี่เหรอ
ชั้นลอยหน้าระวังใช่ มาเราต้องขึ้นพร้อมกันต้องขึ้นพร้อมกันกันพลาดกันพลาด ตัวเดียวอะมีตัวเดียวอุ้ยมันชุบเพื่อนขึ้นมาหมดเลย ชิบหายละระวังนะ ชิบหายละเอาเลย ได้ไหมตายเลยเหรอ
แตก
สวยหัวแตกไอ้หนมหัวแตกไปไอ้หนม ทีนี้ก็เหลือ4ตัวด้วยกำลังลงร่มสวยๆเลยนะเอามันให้ได้ดิ อย่าให้มันลงถึงพื้นได้ไม่งั้นเราตาย โอ้โหมันอยู่ชั้นลอยไอ้ตัวนั้นลงไปเอา airdrop ด้วย พี่ต้องฉีกซ้ายให้ได้ว่ะไม่รู้จะฉีกรอดหรือเปล่าเนี่ย หวังว่ามันจะไม่เห็นพี่แล้วกันนะ เอาตายหมอกหนึ่งฮะ
มันอยู่เคนนะตัวหนึ่งหรือเปล่าเคนเหลืองอะ
ฝั่งมันตายหมอกได้ไงอ่ะ บนเคนมี
โอ้โหความมัดยิงยังไงให้โดนเนี่ยยิงไม่โดนเลยอะ
อย่าลากอย่าลากโอ้ยเอ้าโอ้โหเต็มหัวเลยไอ้ลายเข้าไปชุบพี่หน่อย
ได้ได้ได้
ระวังระวังระวังมีเครื่องดีดไหมมีเครื่องดีดไหมเฮ้ยไม่ตั้งเครื่องไม่ตั้งไอ้บอกกันเลยเหรอ มันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้น3ตัวเลยตรงตบพี่
ไม่
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยแต่ไล่แบบยิงยิงเลยยิงยิงเลยอย่าให้มันมองขึ้นมาบนฟ้าเดี๋ยวมันยิงพี่ พี่กำลังลงพี่กำลังลงน่ามันปล่อยโดนไอ้เจ้ามันปล่อยโดน ชิบหายแล้วโก
มันลุมอยู่แล้ว
มันลุมแล้วเหรอ ตัวเดียวตัวนั้นตัวเดียวไอ้หลายตัวเดียวใจเย็น อีกตัวนึงกำลังเติมไปแล้วหลังกำลังจะเข้าเดี๋ยวพี่เคลียร์หลังให้ใจเย็นนะ ฮึบเข้าไว้เดี๋ยวพี่ยิงทิ้งไว้น้อง
พี่มันตัวเจ็บแล้วนะตัวเนี้ยมันจะชุบกัน มันมาชุบกันอยู่
พี่เบนนี่อีกแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวผู้หญิงเนี้ยแม่งเอาเรื่องจังไว้
คุณลุมพี่แน็กแล้ว ซ้ายขวาหน้าหลัง
โอ้4-1เลย
ไม่ใช่4-1 3-1
ว่า 3-1ที่ไหนล่ะ 4 เลยเนี่ย
มันสามตัวมันสามตัวพี่มันสามตัว
ไม่ตายอ่ะมันไม่ตายอ่ะ
พี่แน็กมาจุ๊บหนูโอ้โหไปอยู่ไกล
ไกลจัดเลยไม่มีเหรียญ น่ะไม่เห็นจุดพี่แล้วด้วย
เฮ้ย มันอยู่หน้าพี่เลยอ่ะ มันเล่นระเบิดด้วย
เฮ้ยเอ้ย
ไม่มียาเหรอ
มีกล่องนึง เดี๋ยวพันไม่ได้มันรู้จุด โอ้โหมึงก็เก่งเกินโอ้ซ้ำตบกูด้วย ไอสัตว์เอ้ย จบเลยแม่งปืนเรามันกำหรือฝีมือเรามันกำวะคือกำลังมาสวยๆเลยแต่ว่าดันมาตายพี่วิ่งไปให้มันยิงหัวฟรีๆเลยอ่ะโอ้อะไรวะ
เยอะ